ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เจอตู้กาแฟพอดีเลย สวัสดีพี่สุวรรณ
สวัสดีจ้า
พ่อค้าหล่อ
ตาถึงนี่เนี่ย
แม่ตู้เชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดีต้องจัดซะแล้ว กาแฟสิครับรออะไร อันแน่มีคอลเซ็นเตอร์ด้วย 025381555 มีไลน์แอดเชิญยิ้ม .coffee Facebook กาแฟเชิญยิ้มเนี่ย10 บาทเท่านั้น
ยกยกแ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 ยกยกยก
เอ้า ยาย
ไอ้หนู
จ๋า
เอ็งนี่เป็นมอไซค์รับจ้างแม่หรอก
ไม่ใช่ครับมอไซค์วิน
มอไซค์วิน นี่ ระวังจะอยู่ไม่ทันแก่มันยายหรอกนะ
หยอกเล่นครับยาย อะไรฮะ
ไปหมอชิดเนี่ย คิดอะไรก็ยายไม่หรอก
คิดครับ
ค่อยๆก็ยายนะลูกยายไม่ค่อยมีแรง
ไม่ใช่ผมคิดค่ารถครับยาย
ไง
สภาพนี้ผมคิดอะไรได้แล้ว
เอาไอ้ค่ามอไซค์เนี่ยเท่าไหร่ลูก
อ๋อ 50,000 กว่าครับ
โอ้เลยมันแพงขนาดนั้นเลยแล้วลูก
ปะโถยายถ้าถูกกว่านี้ก็ต้องจักรยานแล้วล่ะ
โอ้ถ้าแพงนี้เอาแตะล้อแล้วกันจะได้ถูกหน่อย อ้วนยายนี่ช่วยยกขายายไปถีบเองหน่อยนะลูก
หยอกเล่นยาย
เดี๋ยวมาถีบหงายท้องลูก
จะไปไหนจะไปไหน
ยายจะไปหมอชิดจะคิดค่าโดยสารก็ยายไงลูก
80 บาทครับยาย
มันก็ไม่แพงนะ
จ้ะ
ไอ้ข้าวของยายนี่ขนไปนี่คิดตังค์เพิ่มแม่หรอก
ฟรีครับยาย
ไง
จ้ะ
ฟรีไง
อ่ะฮะ
เอา
โอเคมา
ไม่แพงนะ
ไม่แพ้
ของ
มา
วางลูกเอ้ย
มานี่โอเค
เรียบร้อยนะหมอชิดนะลูกนะ
จ้ายาย
ไม่คิดตังค์นะ
ไม่คิดตังค์
ขนของไม่คิดตังค์นะ
จ้าฟรี
เจอกันหมอชิดลูกเจอกันหมอชิด
เดี๋ยวยายไปไหนอะ
เอา
ขึ้นมาสิ
ขึ้นไปทำไมล่ะขึ้นก็โง่ขึ้นก็เสียตังค์ไอ้นี่ก็เมื่อกี้เอ็งบอกว่าขนของให้ยายฟรีใช่ไหมเราไม่คิดตังค์
อ่ะ ใช่
เอ็งก็ขนไปฟรีๆแล้วเดี๋ยวยายจะนั่งรถเมล์เนี่ยไปรอเอ็งที่หมอชิด
นี่ยายนี่ฉันไม่ได้โง่นะเนี่ยฮะเอาอย่างนี้ยายมาขับรถฉันไปนะเดี๋ยวฉันนั่งรถเมล์ไปเอารถที่หมอชิด ง่าอะไรอ่ะมานี่สิ
เอางั้นไง
เอาอย่างนั้นเลยมานี่
เอาให้ยายขับไปละ
โอ้โธ่ ยายนี่นะ
เนี่ยรถเอ็งมันทะลึ่งนะเนี่ยลูก
ทะลึ่งยังไง
เนี่ยกระจกเนี่ย
นิดนึงก็เอาได้ยายเนี่ย
เอาหน่อยลูกนานๆมาทีลูกเอ้ย
ได้เดี๋ยวหนูตามไปนะ
เล่นมุกก็จะได้มาบ่อยๆลูกเอ้ย
ค่อยๆขับแล้วกัน เยอะ ยายโอ้โหนี่เราโง่หรือไงเนี่ย